ก็ไม่ผิดหวังเลยครับ ได้ทั้งความรู้เรื่องจัดสรรนะครับ ความรู้เรื่องก่อสร้าง แล้วก็สามารถนำไปใช้งานกับโครงการเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเต๊ะพันธวัฒน์อาจสิริมณชัยครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับก็ทำโครงการในลักษณะแปดหลังมาก่อนนะครับผม แล้วก็มีแผนที่จะขึ้นโครงการจัดสรรนะครับ ก็เลยเอ่อพอดีได้รู้จักกับทางพี่เหลิมนะครับ และพี่แดงนะครับ แล้วก็เคยมาเยี่ยมชมโครงการนะครับ ก็เห็นถึงความมั่นใจนะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยใหญ่มากนะ มีทั้งโครงหนึ่งโครงสองนะครับ แล้วกำลังจะขึ้นโครงสามนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับนะครับ ได้ทั้งความรู้เรื่องจัดสรรนะครับ ความรู้เรื่องก่อสร้างนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานกับโครงการเราได้เลยนะครับนะครับ แล้วก็พี่แดงพี่ชาตินะครับ ก็มีตอบคำถามหลังไมค์ให้ด้วยนะครับ อย่างตอนที่ผมจะซื้อที่ดินล่าสุดนะ พี่แดงก็ช่วย consult ให้นะครับ หรืออย่างมาดูหน้างานเนี่ยนะครับ พี่ชาติก็ช่วย แนะนำในเรื่อง material ต่างๆ ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ยินดีเลยนะครับ แนะนำมากๆเลย ขอบคุณครับ